เออ
ไม่ไหว
เค็มทำสลัดไหม
อะไรจ้ะ
ทำสลัด
เก้าอ่ะ เฮ้ยราดน้ำอะไรมาเธอ
ไม่รู้เหมือน
ปะมัสตาร์ดเหรอหรืออะไร
ไม่ไม่ไม่
มื้อสุดท้ายเราต้องกินเยอะปะ หรืออะไร
เราไม่เห็นว่ามื้อไหนเรากินน้อย
มาแล้วพี่บีม
หยกทุกมื้อ
ทำไมอ่ะโอ๊ยชอบมาก
พี่นั่ง
เหมือนพี่เวฟสปาเกตตี้มาใน
อันนี้เป็นอันเมื่อกี้เรา
ไม่ต้องแกงจืดไปเวฟหรอ
ไม่ไม่น้อย
ไม่แกไม่เอาแกงจืดไปเวฟตอนเนี้ย
ฉันหิว พูดเลย
เฮ้ย ฝั่งนู้นยังไม่มีสปาเกตตี้เลยจานนี้
โอ้ยตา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 ย
มีครับมีแล้ว
ใครจะจิ้ม
วันนี้ต้อง
ฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งนี่ พี่เบียร์มันมันมัน
จัดเต็มจัดได้นะแต่เดี๋ยว
ไปกันเร็ว
มันมันมัน
นี่เนี่ยเป็นไงบ้างลูก
อร่อยนะฮะ